สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะมา ติดต้นกันแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยกระปวงเนาะเศร้าหุ่น
<laughs> ไปหาในซ้ายสันนะ
มีสิทธิ์ถูกเด้อน่ะรางวัลใหญ่น่ะ
พ่อเห็นอยู่บ่พ่อ
เออ
ติดต้นกันกันเด้อเนาะ
พ่อแล้วไปเล่นกัน
ต้นกันต้นกัน
มินเอาไป
แน่ไหมบอกว่าให้ใส่ด้านมันก็ยัง
พี่ใหญ่มาแล้ว
มางานบุญ
ขนาดสั่งนะนี่ขนาดสั่งขนาดทำให้ดูแล้วนะยังเห็นเป็นอย่างนี้เลย ขนาดทำให้ดูแล้วนะไอ้พันเอ้ย
ไม่ยังก็
ได้ยินชื่อเนาะ
เป็นซะอย่างนั้นไง
ได้ยินชื่อ
มันแน่นอยู่
มันแน่นอยู่
ถ้าใส่อย่างเงี้ยมันหลุดบักหำอย่าเถียงนะคอยเกิดก่อนเจ้านะ
จ้า
จะมาเถียงคนเกิดก่อนนะย่าชีพนะ
ครับผม
พี่ก็หาขาหาขา
เป็นสมอน
โอ้โห ป้าสวยมากเลย
ไปเส้นนี้ผ่านเนาะ
ลายน่ะได้แต่สีไม่เข้ากัน
พ่อออฟแม่ออฟมายัง
ยังยังบ่ถึง
จืดไปนิดนึง
ฮะ
หนูต้องสี
มีเบอร์พ่อออฟแม่ออฟไหม
จี๊ด
นี่บอก
มีค่ะ
แม่
โทรให้เพื่อนไป
ให้แกมาให้ก็ได้
เรียบเกินอะหนูไม่ใช่คนเรียบร้อย
ให้ให้แกเก็บ
ที่ร้านที่ปั๊ม
ปลาแตกเลย
มีซอนซื้อเมซอนเอ็กต้าไปแก้วหน่อยพี่ยาวเปล่า
ทำไมไฟมันดับ
อืมน้อยๆนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาพ่อยสิเมื่อปะละเด้อ
ไม่เป็นไรเขาไม่เหมือนกันอ่ะให้เปรี้ยวให้เปรี้ยวให้เปรี้ยวเก็บเขาก็ได้จ่ายค่าไฟให้ไม่อ้วน
อืม
แล้วก็แกบอกว่าอยากได้สบู่เพิ่ม
แอนโนตโนตมันจะเสียเวลาไหมถ้าเจ้าจะวิ่งไปเอา
ติดต้นกันก่อน
ไฟกระดับ
ไฟดับบ่
ไฟดับ
บ่
ไฟดับระวังงมเมิดออก
งมซาวงมซาว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไม่เอาแล้ว
ว่าจะโหลดได้หนึ่งคลิปโหลดไม่ได้เลย
หอมแล้วหอม
อาทิตย์เข้ามาแล้วบอกเปล่า
หอมแล้วร้อง
เขาไม่เฮาบัดเฮาใส่นี่แหละเนาะบ่ได้ใส่สิน
เดี๋ยวเราไปเซเว่น
เขาไลฟ์อยู่เยอะ
เขาก็ใส่สูง
มันสบาย
ใส่สูงค่ะ
มันสบายเนาะ
ลุงลุงเอากาแฟอะไรนะ
ไปด้วยไปด้วย
อเมซอนเอ็กต้า
ยิ้มแล้ว
อเมซอนเอ็กต้า
ยิ้มแล้ว
ฮะ
ติดจริง ๆ เลยนะ
โอ้มันเลื่อยมาแล้วได้ลุง
เขาผูกพันกันจริงๆเลย
เลื่อยมาแล้ว
เอา
โอ้อาพลอย มีน้อยบอกว่า อยากกินข้าว เยอะๆ ให้อ้วนเหมือนอาพลอย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อ้วนทำไม
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
กำลังติดต้นกัน โอ้โหสีแดงสวยมากเลย
ค่อยตั้งนานแล้วค่อยปักตั้งนานแล้วเพิ่งตื่นบอก
<laughs>
เขาปักเขาปักจนเสร็จแล้วทันทีเดินเข้ามา
โอ้ยไปปลูกดอกไม้กันได้สองแถวแล้วค่ะ
เห็นแล้วเอาไปแล้วติดต้นกันตั้งนานแล้ว บอกใครอยากเป็นอภิมหาเศรษฐีมาติดช่วยก็หน่อย
มีเงินโอนเข้าหนึ่ง
ทำได้ก็ไม่ทิ้งเลยทิ้งต้นไม้นะวิ่งมาเลย
<laughs>
ไม้เลยไม่ได้เป็นเลยเห็นไห
ไหนบอกไม่มีที่ติดยังเหลืออีกแถวหนึ่งคุณ
เอานะ
มหาเศรษฐีอยู่
เอาเอา
โอ้แม่ดาก็อยากเป็นมหาเศรษฐี
นี่
เป็นมหาเศรษฐี
ไอจะต่อไป
ก็จะได้พึ่งพาอาศัยแล้วทีนี้
<laughs>
เอาไม่บอกเจ็ดโมง
ได้เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนนะคะ ได้ร่วมทำบุญนะคะในวันนี้นะคะโอ้ฟังทางนี้ย้อนย้อนย้อน
แล้วไอ้เสือ
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีของเขาอยู่
เสียงดังลั่นเลย
อ๋อ
อีกแถวนึง
ลุงยูไฟแล้วเจ็ดโมงแล้ว
ก็นั่นแหละครับ
ไฟตัวนี้ไปถึงไล่ออกนะ
ไฟอ๋อ
<laughs>
ไฟออกแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งไหมที่แบบว่า มันเลยเวลาแล้วอะไรเงี้ย
ทุเรศ
ทุเรศ
เป็นเศรษฐี
เออทุเรศ
ชอเลต
อันนี้ออกมาแมนใช่ไหม
ออกเสียงไทยชัดทุเรศ
<laughs>
ทุเรศ
โอ้นี่นะคะภาษาเราบ่เป็นดอก
เช้านี้เรียนภาษา speak English
เออ
อังกฤษ
วันละคำเนาะ
อังกฤษวรรณคำ
English เอาดูปากก่อน English
<laughs>
English
เอาธรรมดานะ มันต้อง
English เอาจริงมันต้องแบบ
มันถึงจะได้
<laughs> มันสิเป็นตลกไปแล้วนั่น
English
นั่น
What What
เรียนภาษาอังกฤษกันแล้ว
What What
อันนี้มันจะถุยน้ำลายใส่เขา
พี่
<laughs>
อ่าอ่าคำนี้
อะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
yes นะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เอาเอาเอามีแบบเอ่อดัดไปหน่อยนึงอ่ะ
<laughs>
ไอ้นั่นมันเลยไปแล้ว
มันเลยเนาะมันเลย
เลยช็อกโกแลต
เขาบอกว่าให้มันเลยไปนิดนึง
มันจะเป็นช็อกโกแลต
<laughs> เอาเรียนไป เดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยนั่งหัวเราะ
เดี๋ยวเผื่อเป็นเนาะเผื่อเป็นเผื่อได้
ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย
ก็อย่างนี้คงจะสนุกเนอะแอน
โกโก้เทกาแฟ
โอ้
แอดมิน
กินได้กินได้นี่นะคะ
ช็อกโกแลต
<chuckles>
มิน
เออ
ช็อกโกแลตดุ
มินน้อย โอ้ปิดหน้าปิดตาแล้วตอนนี้
ภาษาอังกฤษมินน้อย
อืม
เดี๋ยว
เอายิ้มแล้วยิ้มแล้ว เอายิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หยอกหยอกหยอก
คงทำกันแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วนะคะ โอ้เนาะ พี่พลอยอาพลอย ทุกคนก็เตรียมออกเดินทางแล้วเด้อ สวยๆ งามๆนะคะนี่นะคะติดต้นกันเรียบร้อยนะคะสาธุ โอ้ สวยสวย
มินมินขึ้นรถกับใครมิน
เดี๋ยวเราก็นะคะเตรียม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 แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บรรยากาศนะคะยามเช้าตอนนี้โอ้โหคึกคักคึกคืนนะคะเพราะผู้คนนะคะมากันเต็มเลยนะคะตอนนี้ก็เนาะ พ่อเปาแม่ออฟนะคะก็กำลังนะคะมา เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวก็คงจะออกเดินทางโอ้วันนี้ลุง
ไทยไทย มานอกไปเอาไข่ควงแฉกหน่อยไป
สวยหล่อนะคะกันทั้งคู่เลยเนาะ
ไปไขควงแฉกหน่อยไป ที่ลังทั้งมือไปมามาแกะเอานี้ แล้วใส่กล่องไป เอาตั้งเหลือไว้หนึ่ง นี่เหรอ ตั้งที่เหลือใช่ไหม จะเอาใส่เล็บเจ้าไปเปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้ติดเล็บเลยค่ะตัดเรียบร้อย
ใส่รถเสือได้ไหมขอคนตัวเจ้าก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีฮื้อมาห้าเลยอ่ะ ได้ไหมล่ะ
ได้แล้ว
ไม่ได้หรอมั้งยาวสูงไป
ยาวนะ
สูงไม่ติดติดเสือ
นี่นะคะผู้คนก็โอ้โห ได้บุญได้บุญกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เสือวัดความ
สวัสดีค่ะ
สูงได้ไหม